มาแล้ว Cyclone Mini Panda มินิไบค์คลาส 150 ซีซี เปิดตัวในไทยอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อย ดีไซน์เท่ดุดัน สไตล์มินิสแคมเบอร์ โดดเด่นด้วยไฟหน้าดีไซน์ไม่เหมือนใคร พร้อมล้อขนาด 12 นิ้ว ส่วนหน้าจอเป็นแบบดิจิตอลบอกครบทุกฟังก์ชัน Cyclone Mini Panda มาพร้อมขุมพลัง 149 ซีซี ให้พละกำลังสูงสุด 10.45 แรงม้า แรงบิด 11.5 นิวตันเมตร โช้คหน้าเป็นแบบหัวกลับพร้อมโช้คอัพหลังเดี่ยว ดิสเบรกทั้งหน้าและหลัง พร้อมระบบ ABS และ Traction Control Cyclone Mini Panda เปิดราคาค่าตัวอยู่ที่ 72,900 บาท พร้อมโปรโมชั่นช่วงเปิดตัวราคาพิเศษเพียง 69,900 บาท สเปคแบบนี้ ราคานี้ไบเกอร์ไทยว่าไง ถูกใจกันไหมครับ